ประทับใจโอกาสที่เราจะได้เข้ามากรุงเทพชั้นใน มันก็จะมีแค่ช่วงเทศกาลแบบนี้แหละเนาะที่รถมันไม่ค่อยติด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสิ้นปีที่ดิฉันได้อยู่กรุงเทพ ซึ่งเอาจริงๆ ฉันก็อยู่กรุงเทพทุกปีแหละ เพราะว่าครอบครัวฉันไม่นิยมเที่ยวช่วงเทศกาลนะคะขี้เกียจแย่งกันกินแย่งกันใช้รถก็ติด และในวันนี้เลยจะถือโอกาสสำรวจเส้นทางให้ทุกคนดูว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยถนนในกรุงเทพอ่ะมันโล่งขนาดไหนคือถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิดอะเนาะแต่ว่าพูดตามตรงว่าฉันแทบจะไม่เคยเข้าไปใจกลางเมืองแถวสุขุมวิทอโศกเลย แม้ว่าจริงๆแล้วที่ทำงานฉันจะอยู่สีลมก็เถอะ คืออย่างที่ทุกคนรู้กันน่ะเนาะว่าตรงนั้นน่ะมันรถติดมันรกแตกมาก ถ้าไม่จำเป็นอ่ะ ฉันจะไม่เหยียบเข้าไปเลยเว้ย แต่ว่าวันนี้ฉันจะพาแม่ไปกินอะไรอร่อยๆตรงนั้นเนาะแล้วก็ถือโอกาสนี้ถ่ายถนนสุขุมวิทให้ทุกคนดูเลยว่า เฮ้ย วันนี้มันช่างโล่งอะไรขนาดนั้นจริงหรือเปล่า ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางไปรับแม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันแถวถนนพระราม3นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าปกติมันติดมากน้อยขนาดไหน แต่วันนี้รถก็โล่งอยู่นะ มาถึงแยกอโศกแล้วทุกคนไวมาก ถนนโล่งมาก ประทับใจโอกาสที่เราจะได้เข้ามากรุงเทพชั้นใน มันก็จะมีแค่ช่วงเทศกาลแบบนี้แหละเนาะที่รถมันไม่ค่อยติด จะถึงร้านแล้วไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ซึ่งรถไม่ติดเลยและเจข้างๆที่บอกว่าไม่กล้าออกกล้องเพราะกลัวดัง ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะออกกล้องสุดๆ
นิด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 ขอนิดนิด
เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารอิตาเลียนกันนะคะ ซึ่งถึงแล้ว โอ้ my god ไกลมาก เป็นไงบ้างคะ อร่อยปะ อันนี้เป็นเหมือนของกินรองท้องของเขานะคะ ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะคะ มีมันบด พิซซ่าซีฟู้ด ลาซานญ่า และสปาเกตตี้ ซึ่งสปาเกตตี้ที่นี่ของเขานะคะ จะเหมือนมีแป้งมาปิดหม้อไว้นะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีไว้เพื่ออะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่ามันจะอร่อยสมราคาหรือเปล่านะคะ มันมีความครีมมี่เข้มข้นมาก อุ๊ย ตอนแรกเราก็คิดว่าจะปิดคลิปจบแล้ว แต่ปรากฏว่าร้านเขามีแถมเค้กให้กิน เป็นเหมือนของขวัญปีใหม่อะไรทำนองนั้น คุณมาม่านะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะคะ อาหารก็มีเหลือจนต้องห่อกลับบ้านเลยทีเดียว ซึ่งราคาก็แอบแรงอยู่ แต่ไม่เป็นไรนานๆทีพาแม่มาเลี้ยงสิ้นปีเนาะสำหรับใครที่อยากมากินตามนะคะ ร้านนี้ชื่อ Big Mama ตั้งอยู่บนถนนอโศก จอดรถได้ที่อาคารเสริมมิตร ขอตัวก่อนเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยละกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย
แม่คุณลูกนักตัดสินแดงค่ะ
<laughs> แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะซึ่ง
แม่ถือสิคะ
เจ๊ ถ่ายไปแล้วนะ
ค่ะ
<laughs>